Morning เช้าวันที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกินติ่มซำกัน ใกล้ๆ สมาชิกพร้อมแล้วเหลือหนึ่งคนเดี๋ยวตามไป โอ้ยวันนี้อากาศดีนะคะ แดดดีมาก วันนี้ก็คือวัดก็ยังระฆังเก้งๆกันเหมือนเดิม ห้าร้อยเมตรจ้ะ
Here we go.
วันนี้มีคนจะไปทำอะไรนะวันนี้บอกสิ
ไปดูอาร์เซนอลครับผม
ที่ไหน
ทีมว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีก
แวร์
ออกตัวแรง
กับอะไร <laughs> อาร์เซนอลกับอะไรวันนี้
อาร์เซนอลพบนิวคาสเซิลครับ
นะครับแมนยูชนะสองหนึ่งนะครับ
เฮ้ย ฟอร์มมาแล้ว ฟอร์มมาแล้ว
เมื่อวานเมื่อวานมาสิงคโปร์มีแต่คนแบบใส่เสื้ออาร์เซนอลเต็มเลย เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเขาจะเตะ เตะบอลกัน เช้าวันอาทิตย์อันแสนสดใส ตรงไปค่ะ ตรงไปอย่างเดียว โอ้ อันนี้คือทัวร์ สักอย่าง เหมือนเขาปักธงอะไรไว้ตลอดเลยอะเวลาบ้านเมืองไป ของเราไม่ค่อยมีเนาะ อ๋อ เออ เป็นได้ เดือนหน้า วันที่แปดหรือเปล่า แปดสิงหา ไม่แน่ใจ Hi เย้ ย่ายูทูบเบอร์เยอะเลย <laughs> เอ้ย ตึกนี้สวยอ่ะ ตึกนี้ข้างหน้าเนี่ย
สรุปว่าถ้ากดมันหกร้อยห้าสิบเมตรไม่ใช่แค่ห้าร้อย
เฮ้ย ก่อสร้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงสิงคโปร์เนี่ย แต่ตึกเขาสวยอะ ดูมีอารยธรรมแบบเหมือนภูเก็ต ภูเก็ต ภูเก็ตโอนชาวเลย หรือว่าสองคนนี้จะไปกินกับเรา <laughs> เฮ้ เห็นร้านแล้วนี่เลย สวีชน ไปค่ะ ร้านนี้ค่ะ คนเยอะไหมนะพี่ นี่นี่อ๋อต้องสั่งก่อนปะเนี่ย
ดราม่ามากเลยบอกว่า
ร้านมีคิวนะคะ ต้องจองต้องสแกน
ไปให้ได้น้องก็เห็น
คิว อาร์โค้ดจองเนาะ
บอกแม่อยู่บ้านได้
มีตั้งถึงเจ็ดสิบโต๊ะ โอ้โห ว่างเยอะแยะนะ แต่ว่าเขาเป็นแบบเขามีระบบของเขานะคะ แล้วก็เนาะ ต้องรออะค่ะ นี้ ไม่ใช่มีแค่กรุ๊ปเรานะคะ ก็มีกรุ๊ปคนไทย แล้วก็มีคนต่างชาติ หลายเชื้อชาติ
ถ้าไปกินมานะมึง
ต้องเด็ด พี่ทิมดูรีวิวยังอะไรอร่อยเขาบอกว่าเสี่ยวหลงเปาที่นี่อร่อยนะลองลองดู
เมนูอะเมนูดูแล้วแต่เมนูไม่ชัดเลย
ทำอะไรครับ
รอคิวอ่ะคนเยอะมากเลยดีนะ
อันนี้มันเป็นร้านอะไรเอ่ย
มันคือร้านติ่มซำชื่อดัง
นี่เหรอ ทำไมมันมีหลายชื่อจังเนี่ยฮ่องกงติ่มซำเซี่ยงไฮ้ติ่มซำซี
เอออ๋อ
ซิเชคา
หรือว่าฮ่องกงกินแบบนี้เซี่ยงไฮ้กินแบบนี้
เออเอออ๋อโอเค
เออ อะไรอย่างเงี้ย
แต่ชื่อร้านชื่ออะไรอ๋อสวีชูนเหรอ
สวีชนสวีชนอะไร
สเวป สเวปชูน
คิวนี้
รอคิวนะครับ สมาชิกนั่งรอนะครับ คนเยอะมาก คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ ส่วนพวกเราได้โต๊ะตรงนี้นะครับ
บรรยากาศร้านนะคะ ข้างใน คนเยอะมาก วิอาหารมาเร็วอยู่นะคะ ตอนนี้เรากินอ่า ติ่มซำเสร็จแล้วนะคะขับกันเร็วอยู่นะคะ
ไม่ได้พัดมาหาซื้อคาร์บอนแน่
ซำดิ่มซำนะคะร้านนี้ก็ร้านดัง เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย ไม่ใช่มีแค่ Thailand only ศูนย์อาหารเขาเยอะมากเลยอะ
อืมแต่เปิดสั่งแต่ร้านตรงกลางเนี้ยพะโล้น่ากินมาก
อันนี้ก็ศูนย์ อ่า เหมือนเขาจะชอบพะโล้กันเนาะ
เออ อีซอสน้ำดำในอาหารประจำชาติ
ซีอิ๊วแบบเข้มข้นมาก เราเปลี่ยนแผนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปมัสยิดก่อนนะคะ สุลต่านมัสยิดเพราะว่า มันใกล้ที่นี่ ตอนนี้เราก็เดินมา อากาศก็ร้อนอยู่นะ ร้อนแบบ อบอ้าวเหมือนฝนจะตกอีกแล้ว
แต่ไม่ร้อนมากแต่ไม่ค่อยมีแดดวันนี้โชคดีไม่ค่อยมี่แดด
แต่ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ เออใช ตอนเช้าเดินได้อยู่
อยู่ข้างเราก็นั่งรอหลบต้นไม้ได้
จะถึงแล้วนะ
อ่าครับ
รู้ไหมว่าอยู่ไหนเนี่ย
Navigator ตัวน้อย
รู้ไหมว่าอยู่ไหน
สิงคโปร์
ไม่ใช่ ย่านไหน
ย่าน
ไม่รู้
ย่านแปลว่าตัว
กำปง
ครับผม
yes เนี่ยมัสยิดอยู่ซ้ายมือเปล่า นี่สวยๆเนี่ย คือตรงนี้นี่นี่ แต่ว่าเราต้องถ่าย
อ๋อเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ถ่ายรูปก่อน
อ๋อเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ข้างหน้ามันอยู่ตรงไหนนะ มาถึงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราวนเนาะวงกลม สองเหรียญสิบดอล เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย สอง for สิบ ถ่ายไหมนี่ลุงนี่ เยอะแยะเลย
เอาถ่ายให้
อ่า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 เฮ้ย พี่ฝน ชานี้ต้องซื้อ ร้านทาริก นี่ร้านนี้ต้องกินชานี้นะคะ ทาริก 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 เป็นชาชัก อ๋อไปยัง
เดี๋ยวรอให้ เอาหวานน้อยหนึ่งหวาน
อ่า
ตอบไม่ได้หรอก
อืมพี่ชิม
ไม่หวานมากนะ อันนี้เลสเหรอ
พี่ชิมนี่เลสไหม กลิ่นเครื่องเทศนิดๆอ่ะหนูไม่ชอบชาแบบนี้ว่ะมัน
ชาใต้
เหรอมันมีกลิ่นตะ
ไม่ไม่ อันนี้ไม่เหมือน
เอออันนี้ไม่เหมือนอันนี้มันชาอะไรวะ
แต่มีระวังนะหลอดมันรวมดูเลยต้องดูฝายังไง
มันเป็นหลอดมันเป็นชาอะไรเนี่ย
ไม้
อันไหนอร่อยลูก อันไหนอร่อย
แปลกๆอ่ะของหนูอ่ะ
กินดอกไม้
แซลมอน
อันนี้ธรรมดาอันนั้นเอออันนั้นอันนั้นเชิญ อ่ะ นี่วันอาทิตย์
อันนี้อร่อย เฮ้ยนี่สวยมาก เนี่ยไม่ได้ถ่ายรูปเลยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ไปหาประตูให้หน่อย ตรงนี้ใช่ไหมพี่คิมโอเคเย่เจอแล้วเย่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 ไปโอ้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ยิงขึ้นไป ใช่ ไม่ต้องไกลขนาดนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไป โพลิส อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเพื่อไปถ่ายรูปน่าจะเป็นตึกสไตล์ ภูเก็ตนะครับที่เป็น
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงที่เป็นสถานีตำรวจสีสีนะคะ
โอเค
ลงป้าย High Street Center อีกป้าย อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่สถานีตำรวจนะคะที่เป็นตำรวจอ่าจะเป็นสีสีตึกสีสีแบบนี้เนาะถ่ายรูปแล้วแบบน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราจะข้ามไปถ่ายตรงนู้นเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายกันยังไงนะคะนี่นี่ตรงนี้สวยนี่
เออ
เออนี่แหละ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 
แล้วข้างๆก็จะเป็น Fort Canning Tunnel นะคะตรงนู้นสวนสาธารณะ โอ้ย ถ่ายรูปเสร็จแล้วจ้า ดีนะตรงข้ามมันจะมีแบบเป็นที่ร่มๆให้เรายืนถ่ายรูปเออ โอ้ยดูข้างหน้าก็สวยนะคะเนี่ยตรงข้างหน้านี้ สวยมากนี่คือมารีนาเบย์ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปกินทรงฟาปากุเต๋ก่อนนะคะตอนนี้ มันก็มีคนเดินถ่ายรูปเล่นตรงนี้นะ เขาชนกันได้ไงมันร้อนมาก เพราะว่าตอนนี้มันบ่ายโมงนะคะมันร้อน ร้อน แต่ตรงนี้สวยเนาะ แต่ต้องถ่ายเย็นๆนิดหน่อย มันร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ทรงฟาโอ้โหคิวพี่ โอ้ my god หรือว่าไปดูไปกินสาขาอื่น ที่มันเย็นๆไหม ไปกินสาขาในห้างไหม
ในห้างก็ได้
เออไปกินในห้างไหม
ไม่ต้องอ่ะบักกุติก็ได้ดูน้องดูดิเดินข้างล่างได้นะ
my god
เนี่ยตรงข้ามมันเป็นห้าง
โอ้โห คิวเยอะเกินท้อแล้ว คิวเยอะมากทรงฟ้าน่าจะไม่ไปแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารไทยแล้วนะคะ เพราะว่าบักกุเตะคิวยาวเกินไป <laughs> มากินอะไรง่ายๆ อันนี้คือยำมะม่วงซีฟู้ด ข้าวกะเพรา
ร้อนไหม
ก็เสิร์ฟกับเบียร์ช้าง กินไหม
ครับ
ไม่เห็นหิวหิวหม้อ รออาหารเนาะ
จ้า
ขณะนี้เวลาบ่ายสองสิบสามนาที เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Merlion กันต่อจ้า แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็กำลังเข้าห้องน้ำกันอยู่ ก็มานั่งรอ สมาชิกเข้าห้องน้ำกันเนาะ ทริปนี้ก็อากาศมันร้อนก็เลยแบบต้องหาข้าวกินที่ห้างอะไรเงี้ย ไม่งั้น ไม่งั้นไม่มีพลังเดินต่อ แต่ดีหน่อยที่ว่าสิงคโปร์อะค่ะ ห้างเขาค่อนข้างที่จะแบบเยอะ แล้วก็ทำให้เรา มีตัวเลือก เยอะมากขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็คือ แล้วก็มาหลายคนด้วยไง ก็ต้องแบบเออรอๆกันอะไรเงี้ยให้มันไปพร้อมกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป Merlion กันนะคะ
กันครับ
ไป Merlion ค่ะกำลังจะไป เอ็ม อาร์ ที แต่ว่าต้องนั่งย้อนไปหนึ่งสถานี
โอเค
โอเค
ไปเจอกันที่เมลอนเนาะ
โอเค
บ๊ายบาย
อ่า มาวันนี้มากับนักฟุตบอลนะคะ สัญชาติอาร์เซนอล
หืม
<laughs> ค่าอะไรเนี่ย
เกเกเรส
คืออะไร แปลว่าอะไร เดี๋ยวก็ทีมดูบอลก็จะไปดูบอลเนาะ แล้วก็จะมีทีมที่ไม่ดูบอลก็จะไปเดินห้างอ่ามารีน่ารอนะคะ แล้วก็จะอาจจะไปเจอกันที่โรงแรมเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศ Merlion กันนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ออกอ่าสถานี เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะ Raffles Place ทางออก H นะคะ ก็จะเดินอีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อที่จะไป Merlion จ้า อ่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามยี่สิบแล้วนะคะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากก็ยังโอเคอยู่ แต่ตะกี้ร้อนมาก สิงคโปร์นี่ก่อสร้างกันเยอะนะ มาช่วงนี้ก็คือมีแต่ก่อสร้างตัดต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ค่ะตรงเนี้ย
เรามาทำอะไรกันตรงนี้ครับ
มารอสมาชิกซื้อกาแฟยังไม่ถึงสักที <laughs> รอก่อน
บรรยากาศตึกแถวนี้นะครับ สวยมาก
นี่น่าจะอยู่แถวๆในเมืองแล้วนะคะ
ไม่รู้ตึกอะไรนะครับ
แล้วก็มี Bank of China
ส่วนนี้ก็จะเป็น Bank of China เมื่อตรงไหนนี่
ซ้าย ตรงนี้ซ้ายซ้ายปะ
โอ้แต่ตรงนี้ก็สวยแล้วนี่
ไหนวะ
เนี่ยวิวเนี่ยไป เมื่อแล้วนะครับนู่นนะครับ เห็นไหมครับที่พ่นน้ำ คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าสิงโตพ่นน้ำ ว้าว
เชื่อ
เราจะเห็นทุกคนทำท่าอ้าปากนะครับส่วนใหญ่ <laughs> ชัวร์ทำท่าถ่ายอ้าปาก ว้าว น้ำ บรรยากาศนะครับคนเยอะมาก
แป๊บนึงนะ
ๆเบื้องหล ลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายวิว โอ้สวยมาก สวยจริงๆ ที่นี่ Merlion สิงคโปร์
ทำท่าแบบทำท่าแบบทัดอาร์เซนอลทำท่าแบบท่าไหนวะสามคน อันอันบอกพ่อหน่อยดิ
บ๊ายบาย เจอกันนะคะ
ทีดูบอลมีใครบ้างทีดูบอลมี
แยกย้ายไปดูบอล มีพี่การแล้วก็มีพ่อ นี
เจอ่กัน
โอเค เดี๋ยวไปมารีนาเบย์รอ
บ๊ายบาย
บุยบุยผมน้ำมาเตก
นี่ครับคณะเราจะไปดูฟุตบอลกันนะครับ มีสามคน ไปกับพ่อแล้วก็กับพี่ชายนะครับ เพื่อไปดูอาร์เซนอลนะครับ Here we go National Stadium ไป โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์แล้วนะครับอาร์เซนอลจะนิวคาสเซิลนะครับบายกัน เราจะไปเดินหา fan shop นะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนพวกเรามาต่อแถวเพื่อเข้าช็อป fan zone นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนู้นแถวยาวมาก บรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศริมน้ำนะครับ ไปครับ เรากำลังจะเดินเข้าสนามนะครับ
One hour later.
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
สนุกดีครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
ชนะไหมครับชนะไหมครับ
ชนะครับอาร์เซนอลชนะ
เราไม่ได้เอากล้องนี้ไปถ่ายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้เอาเข้า สนุกมากๆโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
The next day.
วันที่
วันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบ แปดวันกลับของเรานะครับนี้เวลาแปดโมงสิบนาที เราจะไปไหนครับเนี่ย
ฟอร์ดแคนนิง Tunnel
อุโมงค์ เขียวๆที่เขาถ่ายรูปคิวยาวนะครับ เราจะมาลุ้นกัน ถ้าคิวยาวเราก็อาจจะ fail นะครับ
ขึ้นรถบัสมาแล้วนะคะ เดินโดยสารอีกเจ็ดป้าย ก็จะถึงประมาณแปดโมงครึ่งแปดโมงนิดๆวันนี้วันจันทร์นะคะ ไม่รู้ว่าคิวที่ tunnel ตรงนั้นคิวจะเยอะไหมเนาะ
ง่วงมากครับ
ง่วงมาก เดี๋ยวกลับไปนอนที่กรุงเทพ
เดินเดินเดินแล้วก็เดินในประเทศนี้เดินเยอะมากครับ
ร้อนมากแล้วเนี่ย
วันละสองหมื่นเก้าได้บรรยากาศรอบๆแต่เซเว่นบ้านเขาไม่แต่เล็กๆน้อยๆนะเซเว่นจิ๋ว What the hell มานะ
มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็
เยอะมาก
คนเยอะมากเลยเห็นไหมคงไม่ต่อคิวหรอก
คนเยอะมาก
เดี๋ยวไปเดินไปถ่ายรูปตรงนั้นแทน
โอเค
ว้าว ก็จะเป็นอย่างนี้ คนก็จะตัวเล็กๆ ก็น่ารักหน่อย
เราคงไม่ไหวนะครับ ไม่รอละ ไป ขนาดพี่มาเร็วพี่ยังชั่วโมงหนึ่งอะ ว่าผมจะขนาดไหน ตรงนี้ก็สวยนะ เออตรงนี้ก็สวยนะเออเออตรงนี้ดีกว่าปะ
ตรงนี้เนาะ ไป
เป็นไงครับสุดท้ายเรามา
ก็ให้มาเห็นให้มารู้เนาะว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ว่าคิวเห็นไหมขนาดมาขนาดเนี้ย
เออ
กี่โมงเนี่ยแปดโมงคนยังแบบเป็นล้าน ขนาดเรามาเพิ่งแป๊บเดียวร้อนมากนะฮะอากาศ แล้วสิงคโปร์เป็นเมืองที่ร้อน ผมว่าร้อนกว่าบ้านเราอีกมั้งเนี่ย
ก็เหมือนไทยแหละแต่แค่ไทยเราไม่ค่อยเราไม่ได้ออกมาของเดี๋ยวสตาร์ทที่โรงแรมกันใหม่เพื่อมา
ร้อนจริงๆ
รับสมาชิกนะคะ แล้วเราก็กำลังเดินทางจะไปกินเทียนเทียนข้าวมันไก่เย้ ร้านเปิดสิบโมงตอนนี้เราเดินเริ่มออกเดินทางประมาณเก้าโมงสามสิบหกก็ เดินทางไปก็ถึงพอดีเนาะ
สวัสดีครับทำอะไรกันจ้าสองสาว
มากินโทสต์ค่ะ ชื่อดังของสิงคโปร์
ร้านอะไร มันอ่านว่ายาคุณใช่ไหม
ยาคุณพยาโทสปะ
ยาทุนขยาโทษนะครับ คิวยาวอ่ะ มันดังหรือมันอร่อยหรืออะไรงงอาจจะอร่อยเนาะ
เราซื้อเป็นเซตไหม
signature เขานะ คิวเรามาถึงข้างในแล้วนะครับ ของสาวกำลังสั่งอยู่นะครับ
Set A and set B take take away. A and D take away.
ดี
Yeah.
แล้วก็ add add egg
And
add soft boiled egg
soft boiled egg. Additional soft boiled egg.
yes
Yeah.
เราได้มาแล้วนะครับ ยาคุณขยัน
เดี๋ยวไป
ยาคุณขยาโทษ
อันนี้ร้อนแล้วก็เย็น
ระวังระวังระวังชนครับ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินที่ศูนย์อาหารแม็กเวลกันนะคะ
ทำไมวันนี้เราจะมากินอะไรนะครับตอนแรก
จริงๆเราอยากมากินเทียนเทียนแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาปิดวันจันทร์
เราลืมเช็คเนาะ
แต่ว่ามันมีอีกร้านหนึ่งเปิดสิบเอ็ดโมงอะรอ ไหมล่ะ
It's okay it's okay
โอเครอได้แหละไปกินอะไร นี่ก็เลยได้มากินร้านนี้ จริงเหรอ อาจจะอร่อย
แอมช็อป
อ่า อันนี้ล่ะ อันนี้น่ากินอ่ะ
เป็นเซตเหมือนกัน
มีน้ำจิ้มปะอ๋อ น้ำจิ้มอันนี้ อ่ะ อันนี้ชายาโทสยาไอยาคุณคายาโทสกินเลย
เจแอมมี่วางยาครับ
เซตนี้
น้องแอมมี่บอกว่ามาถึงก่อนแล้วบอกว่าเดี๋ยวค่อยมากินร้าน
อันนี้ไข่ลวก
แอมมี่ยังไงยังไงยาวยังไงก็สี่คนเอง
อ๋อโอเคค่ะ อ่ะ ไข่ลวก
ได้น้อยกว่า
อุ้ยไข่ลวกดำมาก
ได้แค่นั้นแหละนึกว่าได้ทั้งสองจานบอกว่าได้แค่นี้
มาไข่ลวกทักทายหน่อยดิ
แล้วก็เฟรนช์โทสต์
แล้วมันมีอันนึงก็คือว่าเนี่ยเป็นแพ็ค เป็นแพ็คได้แค่นี้
ซดเลยเหรอ
ผมเป็นซีอิ๊วนี่หว่าทำไม่ได้
เดี๋ยวเราซื้อร้านอื่นก็ได้ครับมันมีอันนี้ใช่ไหม
butter นี่บอก
เขาจะซดไข่เลย
โอเค ตอนนี้เหมือนกับข้าวจะไม่พอนะคะ เราก็เลยต้องมาซื้อไก่ร้านนี้แทนนะ ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะมากินร้านเทียนเทียน แต่ว่าร้านเทียนเทียนปิดวันจันทร์ก็เลยมากินร้านนี้แทน ชื่อว่าร้านเฮงเฮง นี่คือราคาก็ประมาณนี้นะคะ ครึ่งตัวสิบเจ็ดดอล เต็มตัวสามสิบสอง ว้าว อันนี้ครึ่งตัวสิบเจ็ดดอลนะ
เอออันนี้อันนี้อันพีมันนี่ดูนะน้ำซุปมันดูดี
น่ากินมาก โอเคแบ่ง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 
พวกเราน้ำซุปคนละอย่าง
Little India นะครับ เป็นอินเดียขนาดเล็ก น่าจะเป็นชุมของชาวอินเดีย ก็บรรยากาศก็เหมือนมีแต่คนอินเดียนะ ความรู้สึกผม คนอินเดียเยอะมาก
หนึ่งสองสามเอ้ยสวยหนึ่งสอง
นี่เป็นบรรยากาศร้านตัดผมนะครับที่อินเดีย เขามีบริการตบเลยนะลุง ตบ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  ย่านคนอินเดียนะครับ
นี่คือย่าน Little India นะคะ ก็มาดูแบบ
ย่านคนอินเดียเหรอ
บ้านเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาใช้มือจ้วงกันเลยอาหารนะ วัดอินเดียนะครับ ได้ยินเสียงตีนี่น่าจะเป็นตีระฆังหรือเปล่า ไม่แน่ใจเป็นสี Temple เป็นวัดน่าจะเป็นวัดอินเดียนะครับ เขามีพิธีอะไรไม่รู้ข้างใน
พ่อไปยืนตรงนี้ค่ะ นี่พ่อยืนตรงนี้เลย เนี่ยสวยนี่
บรรยากาศวัด
หนึ่งสองสาม
ย่านอินเดียนะครับ บรรยากาศนะครับ ตึกสีสีบ้านเขานะครับ
หนึ่งสองสาม
ร้านตัดผมนะครับ haircut หกเหรียญ
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ เรามารับกระเป๋าแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะก็เราก็จะเดินทางไปที่เจวิลนะคะ ไปถ่ายรูปกับน้ำตก เตรียมตัว เพื่อเตรียมตัวกลับประเทศไทยตอนเย็น ตอนนี้รถมาแล้วนะคะ รถตู้มารับเราแล้ว ตรงเวลามากเลย อันนี้เรียกจากกรุ๊ปนะ พันสี่พันห้าร้อยบาทเองนะ คนก็กำลังเอากระเป๋าขึ้นรถ อ๋อเจลหยันตรงนี้เลย
ยานมันชื่อยาน
อ่าที่อยู่นี่ บ๊ายบาย โอเค มาถึงเจวิลแล้วค่ะ โอ้ ข้างหลังเราก็คือน้ำตกเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เราเดิน อ่า ลงไปข้างล่าง น่าจะไปโหลดกระเป๋าข้างล่าง
นี่รถนี่เหรอนี่รถไฟ
อันนี้รถไฟข้ามเทอร์มินอลค่ะ
ก็ก็ไปเทอร์มินอลหนึ่งสองสามอะไรเงี้ย แต่เราอยู่สี่เนี่ย
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านซุปปลาแล้วนะ กำลังรออาหารมาอยู่ สั่งไปสองเซตนะครับ สมาชิกทุกคนเหนื่อยไหมคะวันนี้ จะกลับบ้านแล้วนะ
เมื่อยค่ะ มันหลายวันแล้วเหรอเนาะ
คิดถึงสิงคโปร์ไหมคะ
ยังต้องมาเก็บอีก
<laughs> ว้าว อันนี้น่าจะเป็นของเรา ใหญ่มาก อันนี้มี station ชาให้ฟรีด้วยนะคะตรงนี้ นี่คือเติมชาฟรีนะคะ เฮ้ย แต่อันนี้คือทำชาร้อน เดี๋ยวเขากินชาร้อนดีกว่า อันนี้คือชาร้อน เหมือนกระเจี๊ยบอะเหมือนน้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็เติมใส่อันนี้ เหมือนชากระเจี๊ยบเลย ใส่สักสามแล้วกันตุ้มโอเค กินแบบหอมๆ นี่คือผัดถั่ว
ฉันไม่ได้เดิน
เมนูแรกมาแล้วจ้ะ
ความน่ารักนี้
อืม เค็มๆ นัวๆ เผ็ดๆ อร่อย ว้าว อันนี้คือใหญ่มาก ใหญ่มาก ลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม โอ้โห เนื้อปลาข้นคลัก
อ่ะ อ๋อมันเปรี้ยวเนาะ เออแต่มันไม่เผ็ดหรอก
ผักกาดดองไหมแม่
นี่
อืม
อืม
ก็ให้กินครับ
นั่นน่ะลูกข้างในเปล่าวะ
เปรี้ยวเผ็ดเลย
ลูก
สั่งไปแล้วนะ
อืม
นี่ไม่มันมากหรอก
กัดดง
แต่ผักกาดดองเขาอร่อยอยู่
ซุปปลา อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเข้มข้น
แต่เปรี้ยวผักกาดดอง
แต่ก็คืออร่อย เพิ่มเมนู non spicy
พริกหม่าล่าบ่
ว้าว
อืมทัศดาวพี่หมาล่า
แล้วก็ไหนพริกหม่าล่า อ๋อ ถ้าใครอยากเพิ่มความเผ็ดก็อันนี้เลย อืม เรามาชิมผัดกะหล่ำกันนะ อืม
พวกผัก
เหมือนทุกที่ช้างเผือกเลย
พวกผักพวกเนี้ย
หอมหอมกระทะ
พวกผักพวกนี้ถ้าร้อนๆมันอร่อยหมด
หมดแล้วค่ะ ถ้วย small นะคะ อันนี้ สามสิบเก้า ดอลนะคะ สามสิบเก้าดอลลาร์สิงคโปร์
ก็ประมาณเจ็ดร้อยถ้วยละเจ็ดร้อยหกเจ็ดร้อย
เกลี้ยง อร่อย
ก็สมอง
สามสี่ห้า ไป เดี๋ยวเราจะไปถ่าย
ทำไมบางโต๊ะมันดูถ้วยใหญ่
เจวิลน้ำตกกันนะคะ คุณพ่อต้องเช็คอินตลอดนะคะเนี่ย เซเลบสุรินถ่ายรูปแป๊บนึง
เซเลบถ่ายทุกที่สิเลย
อันหนึ่งสอง
อันนี้ช่างกล้อง
อ่ะ เปลี่ยนท่า หนึ่งสอง
แล้วอีกมือข้างหนึ่งจับเข็มขัดด้วยนะ ทำอะไรครับ
Rain Vortex ค่ะ นี่เลย อันนี้มุมนี้มีหลายมุมมากเลย
ไปไปตรงไหนก็ได้ไป
ไป
เนี่ยมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ต่อคิวเลย บรรยากาศภายในสนามบินเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคนะ เพราะว่าสนามบินเขาดีสะอาด แล้วก็แบบหาของกินง่ายมากเลย ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย
ยอดเลย
ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ เรามาตั้งแต่บ่ายสองเนาะ ตอนเนี้ย ห้าโมงครึ่งแล้ว ก็คือไม่เบื่อเลย กินข้าวดูของดูอะไรแบบโอเคมาก สนามบินดีมาก ต้อง Terminal หนึ่งนะคะ ตรงนี้ดี
โอ
ต้องเผื่อเวลามาเที่ยวด้วย
้
ตรงนี้เย็นน่ะ ตรงนี้เย็นมาก
เย็นมากชอบจัง
คนเขาก็มานอนมานั่งเล่น
อืม
ป้าลองซูมเข้าไปดิเห็นถ่ายน้ำ โอ้ถ่ายเออนี่เออ
ช้านี่เราทำทำอะไรครับ
นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขอคืนภาษีที่เราซื้อสินค้าไปเนาะ ที่ร้านเขาไม่ได้ทำให้เราเลย เราต้องมาที่นี่ค่ะ จี เอส ที Refund
ครับ แล้วเราทำไงเนี่ยทำไมมาปุ๊บทำอะไรเป็นอย่างนี้เลย
อ่า มาปุ๊บก็คือกดเข้าไปที่ภาษาไทยเนาะ เสร็จแล้วก็บอกว่า อ่า เราจะขอคืนภาษีโดยที่ไม่มีสัมภาระติดตัวหรือ
เราต้องใส่อะไรสแกนแค่สแกนพาสปอร์ตหรอ
ใช่ สแกนพาสปอร์ตแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นมาเลย
แล้วมันจะขึ้นมาเลยใช่ไหม เยี่ยมมากเลย
เนี่ย แล้วก็จะโชว์ว่าเราได้ภาษีคืนเท่าไหร่
โอเค
โอเค ก็กดถัดไป อ่า ภายในสิบวันเงินสด ไม่เอาเงินสด เอาบัตรเครดิต
โอเค
สอดบัตรเครดิต อ่า
บัตรออกจากเครื่องเลย โอเค
อนุมัติแล้วนะคะมันก็จะบอกว่าภายในสิบวันเนาะ
อนุมัติแล้ว
ก็แล้วแต่
โอเค
โอเค จบ โอเค ตอนนี้เราเสร็จจากห้างเจวิลแล้วนะคะ ซื้อของอะไรถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังนั่งบัสนะ นั่งบัสจาก Terminal หนึ่งไป Terminal สี่นะคะ ใช่ไหมคะ บัสรอนานไหมเอ่ย
ไม่นานครับ
ไม่นานเลย คือออกจากหน้าห้างมาเนี่ยเขาก็จะมีจุดนั่งรอ รถบัสจาก Terminal หนึ่งไป Terminal สี่ แต่ส่วนอ่าเต ส่วนอาคารสองสามเนี่ย สามารถนั่ง train ในสนามบินไปได้เลยนะคะ แล้วเข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ Terminal สี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของ Terminal สี่ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ก็มีแบบ พวกเอ่อชาแนลมีเครื่องสำอาง มีน้ำหอม มีของ duty free ต่างๆนะคะ ในนี้ก็สามารถเข้ามาซื้อของกันได้ มาช้อปปิ้งได้ นี่ก็มีทุกแบรนด์เลย คล้ายๆอ่า duty free บ้านเรา King Power นะคะ มีก็มีลอตเต้ duty free เอยอะไรเอย Charles and Keith ข้างในนี้ก็มีนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็มาที่นี่ได้ แล้วก็ร้านชาดังของสิงคโปร์นะคะ สวยมากอ่ะ ทำ shop ดีอ่ะ ดูดิ ทำ shop สวยเนาะอ้วนเนาะ เข้าไปดูไหมล่ะอ้วน
ลองดูมีหามีไหมเนาะ
ราเมงอร่อยไหม น้ำซุปอร่อยปะ
ไม่อยู่
ได้อยู่เนาะ ก็คือเบื่ออาหารจีนแล้วแหละ อยากมากินอาหารญี่ปุ่นบ้าง เออ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะอ้วน สิบแปดเหรียญนะคะ ก็คือตอนแรกก็คือราเมงเนี่ยสิบห้าเหรียญ อันนี้ add ไข่เข้าไปก็เป็นสิบแปดเหรียญ อ้าวทำไมได้เกี๊ยวด้วยอ่ะ น่าจะเป็นเซตของเขาเนาะ
Appetizer อืม side dish
อ่า ก็มื้อนี้เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้ มื้อนี้สี่ร้อยห้าสิบ โอ้ my god ค่าครองชีพนี่สูงกว่าญี่ปุ่นอีก โอเค หลังจากที่เราซื้อของแล้วก็เดินดูของฝากแล้วนะคะ เราก็ได้ซื้อหมูแผ่นที่มันฮิตๆกันที่สิงคโปร์นะคะ แล้วก็มากินตรงนี้เลย food court ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ราคาก็ราคาสนามบินก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกมากนะคะ เราก็จะมาลาคลิปนี้กันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย